สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่มหัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขครับ ครับวันนี้ก็จะมาแนะนำเรียนรู้ดูเส้นลายมือเปลี่ยนไหมเปลี่ยนยังไง เพราะว่าเป็นคำถามแทบทุกคนเลยว่า อาจารย์คะลายมือเปลี่ยนไหมพี่ลายมือเปลี่ยนไหมอย่างเงี้ย ก็เลยจะมาทำโจทย์นี้ตอบคำถาม ให้กับทุกคนที่ยังไม่รู้แล้วก็ได้รู้เลยว่ามันลักษณะการเปลี่ยนของเส้นลายมือมันมีกี่แบบกันแน่นะ มันพอจะเปลี่ยนได้จริงไหม ก็คือ ลักษณะการเปลี่ยนของเส้นลายมือเนี่ยอย่างแรกเลยนะ จากเดิมที่มันเป็นเส้นคล้ำๆดำๆเนี่ยอย่างมือนี่แหละมือตัวอย่างเนี่ย เนี่ยคล้ำๆดำๆทึบๆเนี่ย จู่ๆวันหนึ่งมันก็เปลี่ยนมากลายมาเป็นสดใสขึ้น สีต่างออกไปขึ้นอะไรยักลักษณะแบบนี้นะเนี่ยจุดที่มันเป็นคล้ำๆดำๆพวกเนี้ย เปลี่ยนได้นะไม่ใช่ว่าเปลี่ยนไม่ได้นะ คือนี่แหละคือเปลี่ยนลักษณะอย่างแรก ก็หมายความว่ายังไงถ้ามันเปลี่ยนจากเส้นที่มันช้ำๆคล้ำๆดำๆหมองๆเนี่ย มาให้ดูแล้วเออมันสดใสขึ้นมันไม่คล้ำมันคล้ำน้อยลงอ่ะนะ ก็หมายความว่าชีวิตคุณช่วงนั้นมันดีอารมณ์ภายในก็ดีเลือดลมก็ดี ชีวิตไปข้างหน้ามันก็บอกว่า จะราบรื่นขึ้นเรื่องทุกข์เรื่องโศกเรื่องเศร้าต่างๆที่เข้ามาเนี่ยมันอาจจะน้อยลงหรือต่อให้มีมาคุณก็จะสามารถปรับตัวกับมันได้ ในช่วงที่ มันเป็นเส้นคล้ำๆดำๆนะสังเกตดูนะ เป็นช่วงที่แต่ละคนนะจะเครียด เคร่งเครียดหน้าดำคล่ำเครียดกับการทำงาน ไม่มีเวลาตัวดูแลตัวเองนะมันเลยเลือดลมภายในมันเลยฟ้องออกมาจาก เส้นนะจากเส้น ของลายมือให้มัน เป็นเส้นที่คล้ำขึ้นดำขึ้นนั่นแหละนะครับ จู่ๆมันก็เปลี่ยนมาเป็นใสขึ้นอะไรพวกนี้เนี่ยแหละก็คือการเปลี่ยนลักษณะที่หนึ่งเปลี่ยนได้ง่ายอันนี้แบบนี้สามารถ เปลี่ยนได้ง่ายกว่าแบบที่ สองที่สามที่กำลังจะ เล่าให้ฟังนะครับนี่คือการเปลี่ยน
ครับทีนี้มาถึงการเปลี่ยนของเส้นลายมือในแบบที่สองที่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้ นะครับอย่างเช่นแบบที่สองนี่ก็คือ จากเดิมที่เส้นมันสั้น แล้วจะมีเส้นมาเชื่อมมาต่อยืดออกไปให้ยาวกว่าเดิมเนี่ยแบบนี้ ก็เข้าลักษณะนี้ก็มี อย่างเนี่ยอย่างตรงนี้มันมีเส้นเงาเงาไอ้พวกที่เป็นมองเห็นแล้วเป็นเส้นเงาเงาเนี่ยนะครับ มันสามารถที่จะต่อยืดออกไปได้เนี่ยมันอย่างตรงนี้ เส้นมันมาหยุดแถวนี้เนี่ยมันมีแผ่วๆแล้วเนี่ย จุดนี้มาอย่างเงี้ยต่อยืดออกมาอย่างนี้ เนี่ยก็คือลักษณะของการต่อยืดออกไปอีกเนี่ย เส้นแขนงพวกนี้สามารถที่จะต่อออกมาแล้วให้ชัดขึ้น นะในแบบที่สอง คือจากสั้นแล้วก็ยาวออกไป ส่วนทิศทางมันจะไปข้างไหนก็ได้จะไปอย่างแบบนี้ หรือจะลงข้างล่างจะขึ้นข้างบนก็แล้วแต่ นะครับนี่คือแบบลักษณะของ ตัวที่สอง เนี่ยอย่างอย่างจุดนี้มันจะเป็นเส้น แผ่วๆอยู่ ยังไม่ชัดโอกาสข้างหน้าถ้ามันจะเปลี่ยนมันก็อาจจะเป็นเส้นที่ชัดขึ้นกว่าเดิม ลักษณะแบบนี้ เนี่ยมันมันจะมาหยุดอยู่แผ่วตรงนี้ ถ้ามันชัดขึ้นมันก็จะ เป็นเส้นที่ลากยาวออกมาแบบนี้ จะเป็นลักษณะของสามเหลี่ยมแบบนี้ ก็ได้จะสี่เหลี่ยมจะตัดจะ ไขว้กันไปไขว้กันมาก็ได้หมด นะของลักษณะแบบที่สองก็คือเส้นที่มันสั้นอยู่แล้วต่อยืดออกมาให้ยาว นะครับนี่คือลักษณะการเปลี่ยนของเส้นลายมือ ในอย่างลักษณะที่สองครับอย่างมือนี้ก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนในลักษณะที่สองได้ เพราะจุดนี้ไปเนี่ยมันจะมีเส้นเล็กๆแผ่วๆ ปลายดิ่งมาอย่างนี้นะเนี่ยลักษณะแบบนี้สามารถที่จะ เกิดขึ้นได้ หรือเป็นเส้นดูเดียว โผล่ขึ้นมา แบบลักษณะอย่างนี้ ก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้เหมือนกัน อย่างอย่างเส้นตัวนี้มันมีโอกาสที่จะ ต่อยืดออกไปได้อีกเนี่ยเพราะว่าจุดที่เส้นใจเนี่ย มันจะมีเส้นตัวหนึ่งเล็กๆอยู่แถวเนี้ย แต่ว่าดูทิศทางแล้ว มันจะปักหัวลงซะมากกว่านะอันนี้ก็เปลี่ยนแล้วจะเป็นในทางที่ไม่ดี นะครับ นี่คือตัวเปลี่ยนแบบลักษณะที่สอง จะ ขึ้นจะลงจะซ้ายจะขวาไปได้หมด นะ สามารถเปลี่ยนได้ทุกรูปแบบ แต่ว่าเส้นใหญ่ๆมันไม่เปลี่ยนมันจะเปลี่ยนเฉพาะเส้นเล็กๆฝอยๆนะครับอันนี้คือแบบที่สอง
ครับทีนี้มาดูการเปลี่ยนของเส้นลักษณะที่สามที่พอจะเกิดขึ้นได้ก็คือจากเดิมเส้นที่มันยาวอยู่อย่างเงี้ย แล้วก็ สั้นเข้ากว่าเดิมเนี่ยอย่างมือนี้ เส้นเล็กๆที่มันจะเปลี่ยนก็คือส่วนมากแล้วมันจะเป็นเส้นฝอยๆหรือไม่ก็เส้นเชื่อม ไอ้เส้นใหญ่ๆพวกเนี้ยมันอยู่ยังไงมันก็อยู่อย่างนั้นของมันอ่ะมันไม่ได้เปลี่ยนหรอกนะครับ เนี่ยอย่างมือนี้มันมีลักษณะ สมมติว่าเส้นที่มัน ยาวอยู่อย่างเงี้ย จู่ๆมันหดลงมาหรือขาดไปเลยตรงนี้เหลืออยู่แค่นี้ มันก็เปลี่ยนได้เหมือนกันเปลี่ยนลักษณะที่สองก็คือ จากเดิมที่ยาวอยู่แล้วเหลือลงมาสั้นกว่าเดิมนะครับ ไอ้พวกเส้นฝอยๆพวกนี้แหละเนี่ยมันอาจจะเป็นเส้นตั้งๆก็ได้ หรือเส้นที่มันขวางยังไงก็ได้ที่มันยาวแล้วจู่ๆวันหนึ่งมันสั้นลงกว่าเดิม ส่วนมากไอ้เส้นใหญ่ๆที่เราพอจะมองเห็นเนี่ยนะครับพวกเส้นลักษณะตรงนี้ มันจะไม่ค่อยเปลี่ยนหรอก มันจะเปลี่ยนในลักษณะของเส้นที่มันฝอยอย่างอย่างมือตัวอย่างเนี่ย มันมีเส้น เนี่ยมันก็จะมีเส้นฝอยๆขึ้นมาอยู่ตรงนี้ แล้วมันก็จะมีอยู่ สองเส้นลักษณะแบบนี้เหมือนกัน ครับเนี่ย มันเป็นลักษณะแบบนี้ จู่ๆวันหนึ่งไอ้เส้นสีเขียวๆเนี่ย เนี่ยมันหายไปสีเขียวๆนะมัน เนี่ย มันหายไป มันจะเหลือแค่ ตัว เส้นสีแดงๆอย่างเงี้ย มาเนี่ย มันก็ได้ นี่คือเปลี่ยนตัวลักษณะที่สามคือจากเส้นที่ยาวๆ มันก็จะสั้นลงหดลงอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าใครสังเกตที่ที่บอกว่ามันถึงกล้าเปลี่ยนก็เพราะว่า สังเกตในมือของตัวเองมันมีมันมีลักษณะเส้นมาอย่างเงี้ย แล้วจะมีเส้นหนึ่งมันจะลงอย่างเงี้ย จู่ๆวันหนึ่ง มันเหลือแค่ตัวจากเนี้ย เนี่ยมันเหลือจากตัวสีเขียวๆมาเนี่ยนะไอ้ตัวแดงๆเนี่ย มันหายไป มันหายไปลักษณะแบบนี้แหละที่บอกว่า มันยาวแล้วก็สั้นลงนะครับลักษณะแบบนี้ก็มี หรืออีก มันเปลี่ยนแบบลักษณะ อย่างเช่น มีเส้นหนึ่งที่ โค้งลงมาแบบนี้แต่อีกเส้นหนึ่ง วิ่งขึ้นไปรับ เนี่ยมันก็จะวิ่งขึ้นไปไปชนกันพอดีเนี่ย เนี่ยมันก็เป็นแบบนี้ก็มี สังเกตดูแล้วในในมือของผมเองเนี่ยแหละมันเป็นมันเป็นช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ย บางมีเร็วๆเนี่ยมันก็มีตัวจุดที่มาเส้นสมองนั่นแหละ มันเปลี่ยน จากเดิมที่ปลายสมองเส้นปลายสมองมันก็ แหลมแล้วก็มาหยุดอยู่แล้วทีนี้มันก็จะมีเส้นตัวหนึ่งโค้งออกมา ปลายแหลมๆเหมือนกันมีสองมีสองเส้นเนี่ย มันออกมาลักษณะแบบเนี้ย นี่คือตัวที่มันเปลี่ยนอยู่ในค่ายของลักษณะที่สองคือสั้นแล้วยาวออกไป นะส่วนตัวเส้นลักษณะที่สามเนี่ยก็คือ จากยาวอยู่แล้ว ก็สั้นเข้าเนี่ยเส้นเล็กๆฝอยๆพวกนี้มันเยอะๆตัดกันเยอะๆพวกนี้ จู่ๆวันหนึ่งมันหายไปเนี่ยมันก็คือการเปลี่ยนเหมือนกันนะครับจะเปลี่ยนตัดกันไปตัดกันมาเยอะขึ้นมากขึ้นกว่าเดิมน้อยลงกว่าเดิมมันก็คือเปลี่ยนเหมือนกัน นะและทีนี้
ครับปัจจัยที่ส่งเสริมให้เส้นในลายมือเปลี่ยนเนี่ยก็ มีอะไรบ้างก็หนึ่งละช่วงวัยอายุอ่อนแก่มากน้อยแค่ไหน สองก็เส้นลายมือสองก็พวกไอ้มือนิ่มไหมนุ่มละเอียดมากน้อยแค่ไหน มือหยาบหนาแข็งอันนี้โอกาสมันก็น้อยลงนะ แล้วก็พฤติกรรมการกระทำของตัวเราเองด้วยจะเป็นตัวตอบว่าจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีหรือไม่ดีนะอย่างมือตัวอย่างเนี่ยมือที่มีความละเอียดอ่อนเนี่ย มือนุ่มพวกนี้โอกาสเปลี่ยนยังมีอยู่นะครับมือลักษณะแบบนี้ โอกาสที่มันจะเปลี่ยนในวันข้างหน้า ก็เปลี่ยนได้แต่ว่าเปลี่ยนในที่นี้ก็ไม่ได้หมายเปลี่ยนความว่ามันจะเปลี่ยนแบบพลิกหน้ามือเป็นหลังมือนะเปลี่ยนก็เปลี่ยนเส้นเล็กเส้นน้อยๆ เส้นฝอยเส้นที่มันต่อเชื่อมอะ จากยาวแล้วก็สั้นจากสั้นแล้วก็ยาวออกไปเชื่อมออกไปตัดกันขวางไปจะไปซ้ายไปขวาจะยังไงมันได้หมดสังเกตดูเองครับว่าอยากรู้ว่ามือตัวเองจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนนะครับ อย่างเส้นที่เห็นพวกพวกไอ้เส้นเล็กๆฝอยๆพวกนี้นี่แหละคือมันจะเปลี่ยนจะเพิ่มขึ้นมากขึ้นยังไงก็ เส้นพวกนี้แหละ มักจะเป็นตัวเชื่อมเข้าไปหาจุดที่ดีหรือจุดที่เสีย ก็ ก็แล้วแต่ พฤติกรรมของเราเองว่าคิดดีทำดีพูดดีเนี่ย มันก็จะเปลี่ยนไปในทางที่ดีเหมือนกัน เนี่ยอย่างมือที่หนาๆดูอย่างเงี้ยโอกาสเปลี่ยนก็ยากแล้วนะ มือที่ดูหยาบพวกเนี้ย ผิวไม่ไม่ละเอียด มือแบบเนี้ย หนาสาบพวกเนี้ย แข็งแข็ง แน่นแน่นพวกเนี้ย อายุเยอะมายังไงก็ไปอย่างนั้น โอกาสเปลี่ยนมันก็จะน้อยลงนะครับเนี่ยลักษณะมือแบบนี้โอกาสเปลี่ยนน้อยแล้วนะ ส่วนระยะเวลาเนี่ยเอาแน่เอานอนไม่ได้ เป็นเดือนเป็นปีสองปีสามปีห้าปีสิบปี นี่คือระยะเวลาและลักษณะแบบนี้ก็คือนานอยู่ แต่ที่สำคัญนะ ลายมือมันไม่ได้เปลี่ยนทุกวัน ใครว่าลายมือเปลี่ยนทุกวันต้นไม้ใบหญ้ามันยังมีฤดูการเปลี่ยนของมันเองเลย นะ ผลิดอกออกผลมันยังมีฤดูการเปลี่ยนแล้วมือคนมันจะไปอยู่เหนือกฎธรรมชาติพวกนั้นไปได้ยังไง มันก็อยู่ในกฎเดียวกันนั่นแหละ สิ่งที่มันเปลี่ยนอยู่ทุกวันคือความคิดจิตใจอารมณ์ของคนทุกวันทุกเวลาทุกเมื่ออันนั้นแหละมันเปลี่ยนทุกวันคือคน ความคิดคนนั่นแหละเปลี่ยนได้นะครับ ถึงแม้ว่าลายมือเรามองดูแล้ว ไม่เปลี่ยนแต่พฤติกรรมของเรานี่สามารถเปลี่ยนได้ ขยันเปลี่ยน ขยันเกิดมาขี้เกียจเนี่ยมันก็เปลี่ยนแล้ว ขี้เกียจมาขยันขึ้น มันก็เปลี่ยนแล้วสามารถเปลี่ยนแปลงได้แล้วว่าแต่คุณกล้าพอที่จะเปลี่ยนตัวเองหรือไม่เท่านั้นแหละนะ ถ้ากล้าเปลี่ยนชีวิตคุณก็เปลี่ยนได้เหมือนกัน นะครับ ระยะเวลาของการเปลี่ยนของเส้นมันก็ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของเราเองถ้าทำอะไรไปในทางที่ดี มือมันก็จะเปลี่ยนไปในทางที่ดีนะครับ มันก็จะกลายเป็นความมหัศจรรย์แห่งลายมือของตัวคุณเอง ถ้าอยากรู้ว่าเปลี่ยนมากน้อยแค่ไหนก็ต้องเป็นคนที่ช่างสังเกตเอาหน่อยแล้วกันนะครับ เส้นในมือตัวเองมันอยู่แบบไหนมันไปยังไงวันหนึ่งมันขึ้นมาเนี่ยมันโผล่มาเนี่ย มันมีกี่เส้นมันเยอะมันน้อยมันมากแค่ไหนก็มีแต่ตัวเราเองเท่านั้นแหละครับ ที่จะเป็นคน ตอบคำถามนี้ได้สรุปก็คือเส้นในลายมือของคนเรานี้เปลี่ยนได้แต่ไม่มากนะครับ